เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเจอปัญหาหนัก เนื่องจากไม่ได้ใช้งาน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เจออาการบาดเจ็บหัวเข่า เล่นงาน และอาจชวดช่วยทีมถึง หก แมตช์ การบาดเจ็บของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ส่งผลกระทบอย่างมากต่อทีมลิเวอร์พูล เนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในทีม ด้วยฝีเท้าและความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุก ทั้งจากการผ่านบอลและจังหวะการยิงประตู เขาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก และการขาดหายไปของเขาจะส่งผลต่อการเล่นของทีมในแง่การโจมตีและการป้องกัน การหมดสิทธิ์ช่วยทีมใน หก แมตช์ที่สำคัญทั้งในเกมลีกและถ้วยจะเป็นการทดสอบความสามารถของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการปรับเปลี่ยนแผนและหาทางแก้ไขที่เหมาะสม คล็อปป์อาจต้องพึ่งพาผู้เล่นตัวสำรองหรือทำการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์เพื่อรักษาสมดุลของทีม สถานการณ์นี้เป็นอีกครั้งที่ทีมต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีและยังคงรักษาตำแหน่งในลีกให้ได้ โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังต้องการคะแนนสำคัญสำคัญเพื่อความสำเร็จของฤดูกาล